สวัสดีจ้าสวัสดีทุกคนจ้า มาจ้ากินขนมฝนจ้ากินข้าวแลงเลิกงาน วันอาทิตย์ฝนบ่ได้มาหานะจ้าฝนสัญญาว่าสิมาแต่บ่ได้มา วันอาทิตย์ก็เลยมามื้อนี้แทนนะ <laughs> ฝนได้ส้มตำจ้ะส้มตำปูปลาร้ามันใส่ปูฝนมาปูปลาร้าจ้ะแล้วก็อ่ะขนมจีนข้าวเหนียว ไก่ย่าง <laughs> ไก่ไม้ละสิบบาทจ้ะเป็นหนังไก่กับเนื้อไก่ แล้วก็มีผัก ผักกระปุกเก่าฝน ที่ฝนกินอ่า ขนมจีน <laughs> ใส่กล่องไว้อย่างดีจ้ะมาจ้ะขออนุญาตฝนหิวข้าวเลิกงาน มาไม่เมื่อยขออนุญาตช่วยนะจ๊ะมามาได้กินข้าวฝนเด้อจ้า มาปิดแอร์กันฝนลืม ถ้าสิปิดก่อนมันร้อนจ้ะก็เลย เสียงแอร์ฝนคลาสสิกขนาด <laughs> มาจ้ะ ข้าวเหนียวห่อละห้าบาท อืมขออนุญาตฝนล้างมือเรียบร้อยละ ต้องล้างจ้ะมาจากโรงงานคนหลาย คำเข่าใหญ่ๆขออนุญาต <laughs> คำเข่ามันก็ใหญ่อยู่แล้วนะจ๊ะ คุยตำหุ้ยปะเนี่ยมันก็สิใหญ่โพด อืม อืม แซ่บจ้ะ ผักกาดแก้วหวานๆ เสียงน้องข้างห้องแล้วจ้ะ ได้ยิน ฝาผนังห้อง มันมีรอยแยก <laughs> บ่มีรอยแยกจังได้ฟังตาม เสียงแอร์ตลอด คลาสสิกขนาด ไก่ย่างจ้ะ อืม ไก่ย่างหวานๆคือจังอยู่บ้านเขาเลย คือส้มตำ มาด้วยจ้า ลูกๆหลานๆนะจ๊ะพี่ป้าน้าอา พ่อแม่จะอ้ายเอื้อยมาเด้อเพื่อนๆ อืม คันได้หิวข้าวแล้วลืมโม่จ้ะ <laughs> สองมือสองไม้เดี๋ยวขออนุญาต น้ำจิ้ม คุยกัน อืมแซ่บแซ่บไก่ย่าง เหน็บแต่โดนกระบอกนะจ๊ะเนาะเคียงอยู่ได้ ส้มตำนะจ๊ะข้าวเหนียวไก่ย่าง เพิ่นอยากกินหนังไก่ทอดจะย่างหาอยู่ว่าซั่น บ่พอ เนาะ คำเข้าบ่ธรรมดา อืม มาละจ้ะ คนอยากสิบอกว่า อืม ปลาแดกเป็นตอนๆเลยเพิ่นบ่ได้ใส่ เพิ่นบ่ได้ใส่ปลาร้าต้มนะจ๊ะ ปลาร้าดิบเลย เขามันปั้นบ่ได้ มันเหนียวเหนียว เขาติดมือจ้ะ ว่านไปเล่นตมมา อืม มีข้าวโพดฝักหนึ่ง ฝนซื้อมาถุงหนึ่งแต่มันมีสามฝัก แบ่งให้น้องไปข้างห้องสองฝัก ก็ฝนกินบ่เบิดอยู่แล้ว ถ้าเกิดใส่ตู้เย็นไว้มันจะแข็งกับมันจะบ่แซ่บ กินให้กินซอยกัน ผู้ใดถามฝนเรื่องงานแล้วจ้ะ งานโรงงานน้องฝนนะ มาได้แล้วจ้ะ ฝนรับฮอดสิ้นเดือน ถ้าบ่รู้สิไปทางใดก็ ทักฝนมาก็ได้ เดี๋ยวฝนเอา ถ้าเกิดอยู่ต่างจังหวัดนะเดี๋ยวฝนเอาที่อยู่ส่งเอกสารให้ ที่อยู่เบอร์โทรส่งคุยกับเพิ่นก่อนแล้วก็ส่งเอกสารให้เพิ่น ถ้าได้งานมันจั่งสิเอิ้นมา ขออนุญาตด้วยจ้ะ คำใหญ่ มันจังอิ่มไวจ้ะ แต่ฝนกินคำนั้นฝนอิ่มซ่า เผ็ด ก็ยังก็ยังเซาหาไก่ย่างอยู่ ข้าวห่อที่สอง กบข้างหลัง รถรับส่งฝนเพิ่นซิ่ง รถสองแถวจ้ะ หาขี่ยากเด้อแต่รถสองแถวเนี่ยเพราะมันธรรมดาเด้อบ่ได้ขี่ง่ายๆเด้อนะ <laughs> บ้านฝนบ่มีให้ขี่เลยจ้ะ สมัยตะกี้บ่อึดจ้ะแต่เดี๋ยวบ่มีละเพิ่นใช้รถส่วนตัวกันเพิ่นเลยเซาแล่น มาเฮ็ดงานนี่ได้ขี่จ้ะมันบ่ได้ขี่ง่ายๆเด้อ ขี่รถไปกับน้องเพิ่นเนาะ อยู่นี่อ่ะ อิสลามเพิ่นหลายเด้อสาวๆอิสลามเนาะเพิ่นก็โพกหัวไปเฮ็ดงาน เพิ่นก็นั่งรถคันเดียวกับเพิ่นน่ะ สายเดียวกันมีแต่สาวอิสลาม นั่งไปเลี้ยวไปซ้ายขวาแบบเป็นซีไปแต่รอบตัวฝนไม่จ้ำ อ่าสาวอิสลามเพิ่นสิโพกผ้า ทางเที่ยวฝนก็ลืมตัวฝนก็ค้ำบัวหัวเจ้าของเอ้ยมื้อนี้ กูลืมโพกผ้ามาบ่เนาะ <laughs> บอกว่าเจ้าของกันจ้ะ น้ำมันหุ้งก็แซ่บแต่แต่ว่าเผ็ด เผ็ด พริกคั้นหยังเนาะบัดนี้ เขาเจ้าสิว่าฝนมาเนาะฝนใส่เสื้อพนักงาน คือสิบ่ว่าเนาะจ้ะฝนบ่ได้เฮ็ดเสียงเสียหายนั่งกินข้าวซื่อ <laughs> ข้าวเหนียวเบอร์สองห่อจ้ะ ข้าวเหนียวสิบบาท อย่าลืมนะจ๊ะผู้ใดที่ถามฝนเรื่องงานทักฝนมาได้นะจ๊ะ ฝนส่งให้ส่งอ่าที่อยู่ส่งเอกสารมา สมัครไว้ก่อน วันนี้ไปก่อนจ้ะแต่ฝนพยายามสิมาหาให้ได้บ่อยที่สุดนะจ๊ะไปละค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้าบ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะ แซ่บจากอิ่ม พุงป่องเลย โอ้ ไอ้ฝนแน่ข้าวโพดนี่ก็บ่มีหม่องไว้ละ